อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็มาออกตรวจที่โรงเรียน รุ่งเรืองวิทยานะฮะ ก็คือนี่เราก็เดินตรวจนะครับทั้งหมดในแถวอบต นะครับอบตท่าอิฐนะครับ แล้วก็มาเดินเดินตรวจนะครับ เดินตรวจ อ่าโดยสภาพทั่วไปนะฮะ ของชุมชนอิสลามนะจะเป็นชุมชนของวัดท่าอิฐ ประชาชนทั่วไปนะ
เอง
เป็นไงนะลูก
เ
วันนั้นไอ้ดูยังไปเลยโอ้ไม่ใช่
แต่ร้องเรียนก็ที่เนี่ย ค่ะกำลังร้องเรียนหนังสือกันก็ที่ไหนเรียกกรรมการ บอกว่าไม่ร้านคือ ไม่ให้เปิดเลย ไม่งั้นจะสั่งปิด เขาก็บอกแบบนี้